ยิ้มแย้มแฟมิลี่
ยิ้มแย้มแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะแม่ปุ๋ยสั่งเครื่อง คืออะไรให้ทา
เครื่องดูดอะไรอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไงดูนี่ดูนี่ดูนี่
เครื่องดูดฝุ่นเหรอ
นี่ ของ xiaomi <laughs> ลองดูนะโว้ยตัวนี้ ยาวมากเลย มันทำได้หลายแบบมากเลยนะพ่อบอม และที่สำคัญมันเป็นแบบไร้สาย
หืม
โว้หนูยิ้ม
ไร้สายยังไงก็เนี่ยมีสายอยู่
ดึงออกสิ
จริงเหรอ
แล้วไปชาร์จแบต
ดูมันเหมือนไม่ดึงไม่ได้นะแม่ เนี่ยเสียบปลั๊ก
ดูไม่ใช่ไร้สายจริง
เสียบปลั๊กแม่สั่งผิดเหรอ หรือว่ายังไง
เอา
แบบเสียบปลั๊กเหรอคะ
เสียบปลั๊กจริงเหรอ
เออ
มีสายจริงๆค่ะ อ่าหนูยิ้มเสียบปลั๊ก ว้าว นี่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 แม่ปุ๋ยมีอันนี้
ยิ้มขอลอง
ไอ้ตรงนี้นะแม่ปุ๋ยจะโรยตรงนี้ อ่าดูด ว้าว สุดยอดเลย
ขอลองกดนะ
ว้าวสุดยอดเลย
อ่าฮะ อ่ะหนูแย้มแบบนี้
อุ้ยนี่เป็นแบบหัว
หนูแย้มแบบลองแบบนี้
นี่เป็นอีกแบบหนึ่งเมื่อกี้หัวนี้นะ แล้วตอนนี้เป็นหัวแบบมีขนมีแบบแปรงแปรง
อ่ะใส่ใส่ใส่ให้เยอะแย้มหน่อย มีสองระดับ นี่ระดับหนึ่ง ดูดไปครึ่งหนึ่งใช้ระดับสองนะ
สอง
อ่ะอีกครึ่งหนึ่งอีกอันหนึ่งอ่ะเปิด
ว้าว
ระดับหนึ่ง
อ่านี่คือตัวเปิด นี่ปึ๊บ โว้โห
อันนี้หัวใช้หัวผิด
ถ้าใช้หัวผิด ถ้าเป็นแบบเดี๋ยวปิดก่อน ถ้าเป็นแบบแปรงๆต้องแบบ
ไปปัดปัดปัดฝุ่น
เป็นฝุ่น
อันนี้ทีเดียวฟูดเลย
อันนี้ ต่อแบบหัวยาวหรือเปล่า
ได้เลยเปล่า นี่ก็ได้อยู่
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยว ดูดแบบแรงไหม
ว้าวหมดเลยอ่ะ
ขอลองตัวนี้หน่อย
ว้าว
เฮ้ยมีหมุนได้ด้วยนะหนูยิ้มจับไปจับมาหน่อยนะ
อ่ะ ว้าว ว้าวหมุนไปหมุนมาด้วยอ่ะสุดยอดเลย
ทำไมนี่มันง่ายมากขอเล่นบ้างสิ
แม่ปุ๋ยกี่บาทเนี่ย
พันกว่าบาท
เออ ก็ไม่แพงนะของ xiaomi อะ
อู้
ยิ้มขอทำแบบสุก
ใจเย็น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  ดูแต่ละคน
อันนี้เป็นท่อยาวๆนะต่อ
นี่รูดูเดี๋ยวให้หนูยิ้มทำค่ะหนูยิ้มไปยืนอยู่ตรงนู้นเลย
อ่ะ อ่ะโต๊ะนี้เลย
อ่ะ
โอ้โห เด็กทำได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวดูพ่อบอมกำลังถือ
ขอดูหน่อย
โอ้โห ดูสิ
ก้มอย่างนี้ได้
อุ้ยหนูยิ้ม หนูยิ้มมีเศษติดตรงลงตรงนี้ค่ะเศษ โอ้โหไปเลย
โอ้โหหนูยิ้มขยันเลยนะ
<laughs> เออไปนู่นแล้ว
โอ้ยหนูยิ้มปักจะสุดแล้ว อ๋ออันนี้ที่เป็นที่คล้องค่ะเอาที่ไว้ยึดกับฝาผนังมันมันอันนี้ยึดติดฝาไว้แล้วก็ใส่ปุ๊บ
อ่า
คาไว้แต่พ่อบอมไม่ได้ใช้หรอกไอ้อย่างเงี้ยยาวเกิน
อันนี้นี่
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยเศษผงอยู่นี่ เออคู่มือก่อน
แล้ว
นี่ได้ละนี่คือดึงออกมาแล้วเอานี่ไปทิ้ง
แล้วเศษอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่
อ๋อ
เดี๋ยวเศษฝุ่นเต็มเลย
เศษอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวยิ้มเททิ้งนี่นี่นี่ ขยะขยะกระจาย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 
มาเอามาให้แล้ว
โอ้โห ดูดิเห็นไหมอุ้ยเป็นเศษแบบ ไม่ใช่เศษกระดาษของแม่ปุ๋ยอะเป็นเศษขยะจริงๆเลย
อันนี้เราไปล้างได้อันนี้ไปล้างได้
เทออกละเทเศษออกแล้วก็ใส่
อ่า งั้นใส่ค่ะ
รู้แล้วว่าทำไมมันลื่นแม่ปุ๋ยมันมีล้อตรงนี้กับ
อ่าใส่ตัวที่ดึงอ่ะ
แล้วนี่ก็ปิด
มันจะเสียงดังขนาดไหน
เนี่ยนะ แค่นี้เองอ่ะ
อ่ะแล้วก็กดลงไป
อ่าแล้วก็ใส่
เสร็จแล้วก็ใส่ตรงนี้
อ่ะหนูแย้มมา
อ่ะเสร็จแล้วก็
หนูแย้มจะใช้แบบยาว
อันนี้มันดูดยากมาก
อันนี้คือต้องใส่ตามล็อกนี่ไหมมีจุดเขามีจุดอยู่ตรงนี้เห็นไหม
ดูดยากเหรอ
จุดต่อจุด
มันเนี่ยมันจะมีขั้วตรงเนี้ยมันจะใส่พอดี
จุดต่อจุดมันจะดังแต๊กหรือเปล่า
ไม่ใช่ใส่ไปเรื่อยนะ อึ๊บอ่ะหนูแย้ม
เอานะ มาแล้วหนูแย้มทางนี้
นี่ความแรงเท่าไหร่ครับความแรง
โอ้โห ดูดหมดเลยอ่ะทาง ทางนี้ค่ะหนูแย้ม โอ้ ว้าวดู
โอ้โหดู
โอ้โหดูเขา
มันขยับเหมือนขยับยาก
อ๋อโอ้โห โอ้โห โอ้ยสายตึงตึงข้อเสียของการมีสายก็คือ มันจะไปไกลๆไม่ได้นะคะ อ้าว โอ้โห ถ้าสมมติว่าเราใช้เสร็จแล้วหนูแย้มจะปิดตรงไหนล่ะคะ อ๋อ
แต่ถ้าเราก็สมมติว่าปิดอยู่ไหนแล้วเรา
อ่ากดปุ่ม
กดปุ่มไง เราก็ต้องกด
เสียงเบาอยากได้แรงๆกดอีกรอบนึง ว้าวอ่าป้า
เดี๋ยวมาดูดฝุ่นที่โต๊ะนี่ให้หน่อย
อ่าไปป๊าป๊าบอกว่าดูดฝุ่นที่โต๊ะ โอ้โหยกเลย
ระวังดูดกระดาษ ไม่เป็นไรมันไม่ดูดหรอก
โอ้โห
เราจะเปลี่ยนหัวเขาบอกว่าเปลี่ยนหัว
อ่าเป็นหัวนี้
อ่ะเปลี่ยน
อ่ะ
นี่แบบแบบเล็กนะคะ โอ้โห นี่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  โอ้โห โอ้โห
เนี่ยอันนี้คือใต้โซฟาพวกนั้นอ่ะเราไปเช็ดดู
ไหนนี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้สุดยอดเลย
เขาจับแบบนี้นะ
โอ้แต่มันจะมีไออยู่ตรงนี้เนาะไอโผล่ออกมาตรงนี้
ที่จริงไอ้พวกเนี้ยมันต้องเป็นอันนี้สรุป
ขอนะ
พ่อบอมชอบอันนี้เดี๋ยวพ่อบอมลองดูกัน
มันต้องเป็นแปรง
ดูนะดูนะนี่ฝุ่นนี้นะ
ระวังดู
เนี่ยมันพอดีมือเรา
สุดยอดเลย
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
โอ้ดูลูกโป่งไปด้วยเมื่อกี้ โอ้หนูแย้ม
เป็นไงไหมลูก
ของสายไฟอ่ะ
มาเร็วมาหาพ่อบอมดีกว่า
เจ็บไหม
มาให้พ่อบอมทำไปเดี๋ยวพ่อบอมจะไว้ทำความสะอาดบ้าน พ่อน่าจะพ่อจะไม่ใช้อันนี้แน่นอนไม่พ่อบอมใช้แค่นี้
โอเค เนาะนี่แหละ
บางอันอันนี้ก็เหมาะนะ เวลาไปแบบปัด
ฝุ่นมันเยอะๆกว้างๆ
ฝุ่นเยอะๆแล้วก็แบบว่า เนี่ยก็ถนัดนะ เล็กๆ
เออ
เออเนี่ยมันก็เลี้ยวได้อยู่นี่ลูก
นะ โอ้โหคือสำหรับใครนะคะที่อยากได้ก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ ใน Lazada Shopee มีหมดเลยแล้วมีหลายรุ่นด้วยนะตอนแรกคิดว่ามันหลายสายไงแต่ก็ไม่เป็นไรราคาแบบประมาณนี้เนาะ เนาะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะหนูยิ้มหนูแย้ม บ๊ายบาย